สำหรับใครที่ถอนต้นมะละกอมาแบบนี้นะคะ แล้วอยากปลูกให้รอดเนี่ยเรามีวิธีค่ะ แล้วก็ปลูกมะละกอโดยการแปลงเพศให้เขาค่ะ ไม่ว่าเราจะถอนมาเนี่ยจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แต่ถ้าเป็นตัวผู้เราก็สามารถที่จะแปลงเพศให้เขาได้ด้วยนะคะ โดยวิธีการอย่างนี้ ถ้าเราเห็นว่าต้นมะละกอเป็นแบบนี้มีรากแก้วแบบนี้นะคะ ใช้มีดค่ะหรือกรรไกรตัดรากแก้วออก ให้เหลือแต่รากฝอยแบบนี้นะคะ นี่ ให้ดูอีกต้นหนึ่ง ตัดรากแก้วออกค่ะ ให้เหลือแต่รากฝอย แบบนี้ ค่ะ จะทำให้มะละกอที่เราปลูกเนี่ยออกลูกทุกต้นนะคะ นี่ เวลาปลูกเนี่ยเราก็จะปลูกสัก 2-3 ต้นเลยนะคะ เนี่ยหลังจากที่เราตัดรากแก้วออกเราก็จะปลูกสัก3ต้นแบบนี้เลย วิธีการปลูกให้รอดของเราก็ตัวช่วยมีนี่ค่ะสำหรับตัวช่วยในการปลูกให้รอดก็นี่เลย ที่เห็นเป็นนี่ก็คือดินโคลนนะคะ ดินโคลนเนี่ยจะช่วยเคลือบรากของต้นไม้ค่ะทำให้รากของต้นไม้เนี่ย ไม่แห้งไม่เหี่ยวเวลาเราถอนออกมานะคะ เนี่ยเคลือบไว้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ดินกลบปลูกตามปกติเลย วิธีนี้นะคะ ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยถึงเราจะไม่ได้รดน้ำวันนี้ ก็ไม่ตายแน่นอนนะคะรดพรุ่งนี้ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่ารดวันนี้ได้ก็รดวันนี้ไปเลย อันนี้ก็เป็นวิธีง่าย ๆ ในการปลูกมะละกอให้รอดแล้วก็ มีลูกดกแน่นอนค่ะ